สวัสดีค่ะ เรามาถักหน้ากากเด็กกันนะคะ อันนี้เป็นเจ้าหญิงเคโระค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นเจ้าชายกบนะคะ เราเล่นสีไหมพรมได้นะคะ ใช้สีไหนก็ได้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการถักโซ่ค่ะ ไขว้ไหมเป็นวงกลมก่อนนะคะ ค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์สี่ค่ะ ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ โซ่สี่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ทำโซ่สี่ให้เป็นวงกลมนะคะ โดยการรอหอค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะ ค่ะ แถวที่หนึ่งค่ะ โซ่สามค่ะ ค่ะ หลักโซ่สูงหนึ่งเซนนะคะ ค่ะ ถัดไปค่ะ เราเห็นสัญลักษณ์แล้วนะคะ ตัว ที แล้วมีขีดข้างล่างค่ะ อันนั้นคือพอหนึ่งคอนะคะ ค่ะ ปลดไหมสองเส้นก่อนค่ะ ค่ะ เหลือไหมสองเส้นนะคะ ในเข็มปลดอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะ ทำพอหนึ่งคอไปทั้งหมด รวมกับหลักโซ่นะคะ เป็นสิบสองหลักค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านมานะคะ ค่ะ รอหอค่ะ จบแถวที่หนึ่งค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ แถวที่สองนะคะ โซ่สามค่ะ ค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ ลงหลักเดียวกันค่ะ ที่เราแทงโซ่ที่สามเมื่อกี้นะคะ ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ทำพอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งหลักค่ะ ค่ะ ที่เหลือถัดไปก็ทำตัว วี นะคะ ในสัญลักษณ์ผังลายค่ะ ค่ะ พอหนึ่งคอนะคะ ค่ะ สองครั้งค่ะ บนหลักเดียวกันค่ะ ค่ะ
จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักค่ะ
นับหลักโซ่ขึ้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม แทงหัวเข็มบนหลักโซ่ที่สามนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านมาค่ะ รอหอนะคะ หรือว่าเลื่อนห่วงนะคะ ค่ะ จบแถวที่สองค่ะ ค่ะ แถวที่สามค่ะ โซ่สามค่ะ หัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แทงหัวเข็มลงหลักเดียวกันนี้ค่ะ ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ เป็นการทำสองหลักในหนึ่งหลักนะคะ หรือว่าตัว วี ค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ เป็นการสลับนะคะสองหนึ่งค่ะถัดไปค่ะ พอหนึ่งคอสองครั้งนะคะบนหลักเดียวกันค่ะ ค่ะ
ค่ะ พอหนึ่งคอค่ะสองครั้งบนหลักเดียวกันค่ะ ค่ะทำแบบนี้นะคะสลับโดยรอบเลยค่ะ
ค่ะตรงนี้นับโซ่ขึ้นไปค่ะแทงหัวเข็มลงโซ่ที่สามนะคะ รอหอหรือว่าเลื่อนห่วงค่ะ ค่ะจบแถวที่สามค่ะ แถวที่สี่โซ่สามค่ะ ค่ะแถวที่สี่ก็จะถักเหมือนแถวที่สามนะคะ สองแถวนี้ถักเหมือนกันค่ะ คือพอหนึ่งคอนะคะ ค่ะอีกหนึ่งครั้งค่ะบนหลักเดียวกันค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะ แทงลงที่เดียวกันเลยค่ะถัดไปค่ะพอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะจะถักสลับกันนะคะ พอหนึ่งคอค่ะสองครั้งค่ะ บนหลักเดียวกันค่ะ สัญลักษณ์ในผังลายค่ะ ตัว ที ที่มีขีดข้างล่างหนึ่งขีดแล้วเป็นตัว วี นะคะค่ะตรงนี้ค่ะ ค่ะสองหนึ่งสองหนึ่ง จบแถวที่พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะบนหลักถัดไปนะคะ ค่ะ นับโซ่ขึ้นไปค่ะแทงหัวเข็มลงโซ่ที่สามค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านหรือว่าเลื่อนห่วงนะคะขึ้นไปคือแถวที่ห้าค่ะ ตรงนี้นะคะสีชมพูนี้ค่ะ ค่ะนับมานะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดค่ะทำมาร์คหรือว่าเครื่องหมายนะคะตรงหลักที่เจ็ดนี้นะคะ สอดไหมพรมหรือว่าเข็มกลัดนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะนับมานะคะ เจ็ดหลักค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดค่ะทำเครื่องหมายไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะมานับจากตรงที่เจ็ดหลักแล้วนะคะ นับถัดมาค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ ค่ะนี่ค่ะหลักที่สิบนะคะ เอาไหมพรมหรือว่าเข็มกลัดนะคะกลัดไว้ค่ะตรงหลักที่สิบค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ นับถัดจากสีชมพูนี้นะคะอันนี้คือเจ็ดหลักนะคะนับถัดมาค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะตรงหลักที่สิบนี้นะคะ ทำมาร์คหรือว่าเครื่องหมายไว้ถักแถวที่ห้าค่ะ ค่ะโซ่หนึ่งค่ะ สัญลักษณ์ในผังลายตัว X คือควักธรรมดานะคะ ค่ะหลักถัดไปค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านเลยค่ะ ค่ะทำควักธรรมดาเจ็ดหลักนะคะตรงนี้หนึ่งแล้วค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะหลักที่เจ็ดจะตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้พอดีนะคะค่ะถัดไปค่ะตรงนี้ค่ะ สีส้มค่ะ ค่ะตัวทีค่ะสัญลักษณ์นะคะครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ แทงหัวเข็มบนหลักถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะมีไหมสามเส้นในเข็มนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านทีเดียวเลยค่ะ ค่ะความสูงของหลักประมาณแปดมิลนะคะอ่ายังไม่ถึงเซนค่ะ ค่ะถัดไปค่ะพอหนึ่งคอหรือว่าพันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ แทงหัวเข็มบนหลักถัดไปค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะมีไหมสามเส้นนะคะ ค่ะปลดสองเส้นก่อนค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะเหลืออีกสองเส้นค่ะ ปลดอีกหนึ่งครั้งค่ะตรงนี้ความสูงของหลักหนึ่งเซนนะคะความสูงจะเพิ่มขึ้นนะคะเรื่อยๆนะคะ ค่ะถัดไปค่ะ พอสองคอค่ะ ตัวทีแล้วมีขีดข้างล่างสองขีดนะคะ จำนวนขีดก็คือการพันหัวเข็มสองครั้งนะคะหนึ่งสอง ค่ะแทงหัวเข็มลงหลักถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะมีไหมสี่เส้นนะคะหนึ่งสองสามสี่ ค่ะปลดไหมสองเส้นก่อนค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะปลดอีกสองเส้นค่ะ ค่ะปลดสองครั้งแล้วนะคะเหลืออีกสองเส้นปลดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอสองคอจะเป็นเกลียวขึ้นค่ะ นี่ค่ะความสูงก็จะสูงกว่าพอหนึ่งคอนิดนึงนะคะ ค่ะทำคอสองคออีกนะคะ บนหลักถัดไปค่ะ ค่ะพอสองคอค่ะ ต่อไปค่ะพอหนึ่งคอค่ะ ตัวทีแล้วมีขีดข้างล่างหนึ่งขีดนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ความสูงของหลักก็จะหนึ่งเซนแล้วค่ะ ครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ แทงหัวเข็มลงนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะมีไหมสามเส้นนะคะ ปลดรวดเดียวเลยค่ะ ค่ะก็จะตรงหลักที่สิบที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะ ค่ะ ค่ะนี่คือแก้มของกบนะคะค่ะถัดไปค่ะ เครื่องหมายตัว X นะคะคือควักธรรมดาค่ะ ค่ะคอทอลงทุกหลักก่อนนะคะ ค่ะถักมาเรื่อยๆค่ะวนมานะคะ วนมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ค่ะนี่ค่ะหลักที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะ ครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ หรือว่าตัวทีนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ปลดผ่านสามเส้นนี้ค่ะ ค่ะถัดไปค่ะ ตัวทีแล้วมีขีดข้างล่างตัวทีหนึ่งขีดนะคะ คือพอหนึ่งคอค่ะ ค่ะพอหนึ่งคอก็ปลดไหมสองเส้นก่อนนะคะ ค่ะเหลือสองเส้นปลดอีกรอบนึงค่ะ ค่ะทำเหมือนด้านนี้ค่ะถัดไปค่ะพอสองคอค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ค่ะปลดสามครั้งค่ะ ค่ะทำไปอีกตรงนี้หนึ่งแล้วนะคะทำไปอีกห้าหลักค่ะ ค่ะทำพอสองคอมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะได้หกหลักแล้วนะคะค่ะถัดไปค่ะพอหนึ่งคอค่ะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะปลดสองครั้งค่ะเครื่องหมายตรงนี้นะคะควักธรรมดามาเจ็ดหลักค่ะ ค่ะคอทอนะคะ ค่ะเมื่อครบเจ็ดหลักแล้วค่ะตรงนี้ของงานค่ะรอหอค่ะหรือว่าเลื่อนห่วงนะคะจบแถวที่ห้าค่ะแถวที่ห้านะคะนับไปแปดหลักค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะ ทำมาร์กหรือว่าเครื่องหมายไว้ที่หลักที่แปดนะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะนับมานะคะจากจุดกึ่งกลางนี้ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะ ค่ะทำเครื่องหมายแถวที่หกนะคะ เราจะทำพอสองคอค่ะหรือว่าพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ค่ะนับไปหลักที่สี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ค่ะ แทงหัวเข็มลงหลักที่สี่ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะค่อยๆปลดนะคะ ทีละสองเส้นค่ะหนึ่ง สอง สามค่ะปลดสามครั้งนะคะตรงนี้ได้หนึ่งแล้วค่ะทำไปอีกเก้าครั้งนะคะ ที่เรามาร์กไว้นะคะจะตรงหลักที่แปดพอดีค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านมานะคะรอหอหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะก็จะได้ตากบแล้วค่ะ ค่ะถัดไปค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะหนึ่งครั้งนะคะ บนหลักเดียวกันค่ะ ค่ะถัดไปค่ะ พอหนึ่งคอหรือว่าพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ ค่ะหนึ่งหลักค่ะ ค่ะตรงนี้สองนะคะตรงนี้หนึ่งค่ะ ถัดไปค่ะในผังลายนะคะสัญลักษณ์ตัว วี ค่ะ ค่ะเป็นการทำสองหลักนะคะ ในหลักเดียวกันค่ะหนึ่งแล้วค่ะสอง ค่ะถัดไปค่ะพอหนึ่งคอค่ะหนึ่งครั้งค่ะ
สองหนึ่งสองหนึ่งนะคะค่ะมาจนถึงตรงนี้ค่ะที่เรา mark ไว้นะคะ
มาถึงตรงนี้แล้วนะคะสองหนึ่งค่ะ จบด้วยพอหนึ่งคอค่ะ หรือว่าพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะโซ่สองค่ะ ค่ะรอหอลงตรงที่เดิมนะคะ หนึ่งครั้งค่ะค่ะทำเหมือนด้านนี้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะค่ะทำพอสองคอค่ะ ค่ะนับมาสี่หลักค่ะหนึ่งสองสามสี่ลงหลักที่สี่นะคะ ค่ะทำทั้งหมดสิบหลักค่ะตรงนี้ได้หนึ่งแล้วนะคะ ตากบครบสองข้างแล้วเนาะค่ะที่เหลือก็ค่ะรอหอเลยค่ะ ตรงจุดกึ่งกลางของงานนะคะรอหอหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมอีกครั้งนะคะ ค่ะตัดไหมเลยค่ะ ถักด้านข้างของงานนะคะตรงนี้นับมาสองหลักค่ะ ค่ะนับมาสองหลักนะคะหลังจากนั้น ถัดมาค่ะนับมาสิบหกหลักค่ะ ทำเครื่องหมายนะคะ ค่ะแบบนี้นะคะทำเครื่องหมายไว้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะคือด้านบนนี่ค่ะ ค่ะนับมาสองหลักค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะนับถัดมาค่ะ อีกสิบหกหลักนะคะ ค่ะทำเครื่องหมายไว้แทงหัวเข็มลงหลักที่สิบหกนี่ค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมนะคะ ค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ คอทอค่ะ หรือว่าควักธรรมดานะคะ ไปสิบหกหลักค่ะ ค่ะ ควักธรรมดาได้สิบหกหลักแล้วนะคะ ค่ะ พลิกงานกลับค่ะ เราจะเกี่ยวไหมเส้นข้างในนี้ค่ะ ค่ะ ควักธรรมดานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะ แทงหัวเข็มลงเส้นในนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ ยังไม่ปลดนะคะ ในสัญลักษณ์ผังลายนะคะ ตัว วี คว่ำค่ะ คือการทำสองหลักให้เป็นหนึ่งหลักนะคะ ค่ะ เกี่ยวขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วค่ะ ค่ะ หลักถัดไปค่ะ เกี่ยวขึ้นมาอีกหนึ่งหลักค่ะ หรือว่าหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ มีไหมสามเส้นในเข็มนะคะ ปลดรวดเดียวเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือการทำสองหลักให้เป็นหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะ ค่ะ คอทอเหมือนเดิมค่ะ หรือว่าควักธรรมดานะคะ หนึ่ง สอง สาม หลักนะคะ ค่ะ เราจะทำสองหลักนี้ให้เป็นหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ เกี่ยวไหมนะคะ ค่ะ หนึ่งเส้นค่ะ ค่ะ สองหลักแล้วนะคะ ค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านรวดเดียวเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือการทำสองหลักให้เป็นหนึ่งหลัก ค่ะ ที่เหลือหนึ่งหลักคืออันนี้นะคะ ค่ะ ควักธรรมดาเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ พลิกงานกลับค่ะ ค่ะ ที่เหลือนะคะ ค่ะ คอทอค่ะ หรือว่าควักธรรมดาค่ะ ลงทุกหลักเลยค่ะ ทั้งหมดนะคะ แปดแถวค่ะ ค่ะ ตรงนี้ตัดไหมเลยนะคะ ค่ะ ที่เหลืออีกด้านหนึ่งเราก็ถักเหมือนกันนะคะ ถักเหมือนด้านนี้เลยค่ะ ถักแปดหลักนะคะตัดไหมเลยค่ะ ค่ะตรงนี้เปลี่ยนสีไหมค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะควักธรรมดานะคะ มาจนถึงตรงนี้ค่ะ ถักคอทอวนมาโดยรอบนะคะตรงนี้ก็ถักสายคล้องหูเหมือนกันค่ะค่ะถักวนมานะคะตรงนี้คือจบแถวแล้วนะคะ ค่ะรอหอนะคะ หรือว่าเลื่อนห่วงค่ะ จุดกึ่งกลางนะคะค่ะเราถักมงกุฎค่ะนับมาสามหลักนะคะ ค่ะด้านนี้ก็นับมาสามหลักก็จะเป็นหกหลักค่ะ ค่ะแทงหัวเข็มนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านมาค่ะ ค่ะถักโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะควักธรรมดาค่ะ ค่ะสามหลักแล้วนะคะ สี่ ห้า หกค่ะได้หกหลักแล้วค่ะพลิกงานกลับค่ะค่ะโซ่สองค่ะ ค่ะถักจากโซ่สองมาอีกหนึ่งโซ่นะคะค่ะแทงหัวเข็มโซ่ที่สองนะคะรอหอค่ะหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะถักโซ่อีกสองค่ะค่ะตรงนี้เว้นมาหนึ่งหลักค่ะ ค่ะแทงหัวเข็มบนหลักถัดไปนะคะค่ะทำรอหออีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะถัดไปโซ่สามค่ะ ค่ะถักโซ่อีกหนึ่งนะคะค่ะแทงหัวเข็มลงนะคะโซ่สามค่ะรอหออีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะถักโซ่อีกสามค่ะ ค่ะตรงนี้เว้นมาหนึ่งหลักนะคะค่ะรอหอค่ะ ค่ะ ค่ะถัดไปค่ะโซ่สองค่ะ ถักโซ่อีกหนึ่งค่ะ แทงหัวเข็มลงโซ่ที่สองนะคะรอหอหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะโซ่สองค่ะ ค่ะแทงหัวเข็มนะคะรอหอลงข้างนี้เลยค่ะ เกี่ยวไหมอีกครั้งนึงนะคะ ค่ะตัดไหมเลยค่ะ ค่ะ ค่ะร้อยไหมเป็นวงกลมนะคะถักโซ่ค่ะ โซ่สองค่ะค่ะทำตัวทีนะคะตัวทีคือครึ่งของคอหนึ่งคอค่ะทำหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะแทงหัวเข็มในโซ่ที่สองนะคะหรือว่าโซ่แรกนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมอีกครั้งค่ะลอดผ่านเลยนะคะสามเส้นค่ะค่ะทำทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะรวมกับหลักโซ่เป็นแปดหลักค่ะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะรวมกับหลักโซ่ด้วยนะคะเป็นแปดค่ะ ค่ะ เราหอเลยค่ะที่โซ่ที่สองนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงนี้ตัดเลยนะคะ ค่ะตากบก็ถักสองชิ้นนะคะ ค่ะถักโซ่ขึ้นไปสองค่ะ ค่ะครึ่งของคอหนึ่งคอค่ะ ค่ะแทงหัวเข็มนะคะ ลงโซ่ที่หนึ่งนี้ค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะ ค่ะทำทั้งหมดแปดครั้งนะคะรวมกับหลักโซ่ด้วยนะคะค่ะก็จะเป็นถักตรงนี้ไปอีกหนึ่งสอง ทำอีกหกครั้งนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะทำตรงนี้แปดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะแทงหัวเข็มนะคะในโซ่ที่สองนี่ค่ะที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านมาค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมอีกรอบนะคะ ตัดไหมเลยค่ะ
เข็มนะคะ ตรงที่เรารอหอเมื่อกี้ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ อีกครั้งนะคะ ลงหลักเดียวกันค่ะ ค่ะในผังลายสัญลักษณ์ตัว วี หงายนะคะอ่านี่ค่ะ แล้วก็มีกากบาทอยู่กลางตัว วี ค่ะ ค่ะทำแบบนี้โดยรอบเลยนะคะ จะได้ทั้งหมด สิบหก หลักค่ะ ค่ะได้สิบหกหลักแล้วนะคะแทงหัวเข็มลงตรงที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้ค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านรอหอหนึ่งครั้งค่ะ ตัดไหมนะคะเหลือเหลือไหมเยอะๆนะคะเราจะได้เอาไปเย็บ
ที่สามค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมพรมขึ้นมานะคะ ค่ะมัดก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะถักโซ่ค่ะ ค่ะแทงหัวเข็มนะคะ ลงหลักถัดไปค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะเป็นการถักโซ่นะคะ ค่ะดึงไหมลอดผ่านโซ่นี่ค่ะ ค่ะซ่อนไหมไว้ข้างในด้านหลังของงานนะคะ ค่ะซ่อนไหมไว้ปลายซ่อนไหมไว้ข้างหลังของงานค่ะ
ค่ะอย่าลืมใส่จมูกด้วยนะคะ การเย็บผ้าที่จะสอยติดด้านในหน้ากากนะคะเราทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะทบครึ่งหน้ากากก่อนนะคะค่ะแล้วไปวางบนผ้าค่ะ ค่ะทบผ้านะคะตรงนี้เป็นสันทบผ้าแล้วเราก็เอาหน้ากากวางค่ะ ค่ะวาดนะคะวาดตามแนวโค้งของหน้ากากค่ะค่ะวาดลงกระดาษก่อนก็ได้นะคะค่ะแล้วก็เอาไปวางบนผ้าแล้วเย็บค่ะเย็บมือนี่แหละค่ะค่ะเนานะคะเนาโค้งตามรูปนะคะค่ะเปิดด้านนี้ค่ะสำหรับกลับออกมานะคะพอกลับออกมาแล้วเราก็สอยค่ะนำไปรีดให้เรียบร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแนวโค้งค่ะตามรูปแบบหน้ากากนะคะ ค่ะเราก็จะสอยติดด้านข้างนะคะสองสองด้านเลยนะคะค่ะตรงกลางนี้เราเปิดทิ้งไว้ค่ะเหมือนอันนี้นะคะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะค่ะนี่ค่ะสอยแล้วเปิดตรงนี้นะคะเผื่อเราจะใส่แผ่นกรองหรือว่าใส่ผ้าเช็ดหน้าอีกชั้นหนึ่งค่ะค่ะสอยสองด้านนี้นะคะ ค่ะด้านข้างนี้ก็เปิดไว้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะหน้ากากเจ้าหญิงเคโระค่ะ อันนี้เป็นเจ้าชายกบนะคะค่ะเราทำแบบนี้เพื่อให้เด็กมีความรู้สึกว่าอยากจะใส่หน้ากากค่ะ อันนี้เป็นการดัดแปลงจากงานแพทเทิร์นการ์ตูนนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ